ก็พลาดไปครับถือว่าพลาดไปครับ
แต่ว่าเราก็ได้แข้งซ้ายกลับมา
คิดว่าจุดเปลี่ยนของเกมนี้คือคือสองไหมครับ ใช่ไหม
ใช่ครับสอง
ยกสามอะเนาะ
ครับ
แล้วทำให้
ก็เสียแรงไปนิดนึงครับ
แล้วความกดดันทุกอย่างมาอยู่ที่เราเลยใช่ไหม
ครับ
อืมคิดว่าวันนี้ตัวเองทำทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับน้อง
ก็ก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วครับ ผมก็แต่ยังกลับไปแก้ไขเรื่องความเร็วแล้วก็ความผิดพลาดนะครับ ครับผมเรายังมือตกอยู่ครับ
อืม อืม คือนับจากจากพลาดปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นเราก็เราก็ทำหน้าที่ได้ดีเนาะ
ครับผมก็พยายามออกแข้ง
เล่นเกมอ่า เล่นเกมทำทำหน้าที่ของเราได้ดีแต่ว่าก็จะกลับไปปรับปรุงในในจังหวะที่เราพลาดนะ อืมเป็นไงครับวันนี้ร่างกาย หลังจากลงเวทีมารู้สึกไงบ้าง
ก็ถือถือว่าดีครับ ก็ถือว่าดีครับ แต่ว่ายังเก็บข้อผิดพลาดไปปรับปรุงแก้ไขครับ เรื่องมือตกแล้วก็
อืม ครับ
ความเร็วน้องสู้ความความเร็วน้องเขาไม่ได้ครับด้วยน้องเขาจุกจิกครับ
อืม อืมอืมอืมต้อง
ก็ไม่มีผลครับก็ต่อยปกติแล้วครับเพราะว่าเหมือนน้องเขาพองไปก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ก็น้องเขาพองไป แล้วก็ทำเต็มที่แล้วครับ ผมเราพลาดด้วยครับ จุดจุดเปลี่ยนด้วยครับ
มีจังหวะนี่อยากแก้มือไหม
ก็ได้ครับผมร้อยสิบสามครับก็อยากแก้มือด้วย
ร้อยสิบสาม วันนี้เราพลาดไปสองลูกใช่ไหม
ครับผม
ลูกลูกหมัดกับลูกศอก
ครับน้องเขาออกหมัดเร็วครับ
จะมาแล้ว
พยายามน้องเขาฮุกซ้ายแม่นเลย
เออจังหวะที่ลงไปตรงนั้นเนี่ยเราที่โดนหมัดนะ
ครับ
ตอนนั้นเรา
โดนโดนศอก
โดนศอกโดนหมัด
ครับโดนศอกครับ
อ่าจังหวะจังหวะจังหวะนั้นเราเรากลัวว่ากรรมการจะนับไหม
ก็ไม่น่านะผมเพราะว่าผมลุกเร็วด้วย
ตอนนั้นจะเอาลุกเร็วใช่ไหม
ครับ
ตรงตรงนี้ป่ะครับตรงโหนกแก้มนะครับน้อง
ใช่ครับตรง
ไอ้ตรงไหน
ไฟต์นี้เจ็บตรงไหนบ้าง
ก็ไม่ค่อยเจ็บตรงไหนเก็บข้อผิดพลาดไปปรับปรุงแก้ไขครับ
อันนี้ไม่เจ็บเหรอเนี่ยโหบวมขนาดนี้เจ็บไหมไม่เจ็บหรอก
ไม่ไม่เจ็บครับผม
จมูกก็เลือดนะ โอ้หัวใจแกร่งจริงเนาะ
ฝากแฟนมวยติดตามหน่อยเอา
อืมอืมอืม
ก็ฝากค่ายมวยติดตามค่ายมวยลูกเจ้าแม่ทอง FC ครับลูกเจ้าแม่ทองครับ
อาชีพ
วันนี้ก็ฝากขอโทษมาดามจิวเลยครับ ที่ทำให้ผิดหวังครับผม
เอออาชีพเท่าไหร่วันนี้อาชีพเท่าไหร่วันนี้
ก็ น่าประมาณสองแสนได้ครับ
อืมสู้ต่อไปครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม
จะมาแล้วนะเนี่ย